สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาหว่านแต่งหน้านะครับ หรือหว่านผมปุ๋ยรอบแรกนะครับ จาก ที่ ปลูกมาแล้วหยอดมาแล้ว 20 วันนะครับ อันนี้ก็เป็น1,789นะครับ ฝนตกดีนะครับทุกวัน นี่ก็ ทำบางๆครับ3ไร่ลูก4ไร่ลูกนะครับ นี่สังเกตว่าที่ผมยกร่องตรงกลางไว้ปุ๋ยมันก็จะมาลง อยู่กับรากแบบนี้เลยนะครับนี่ ถ้าเราหว่านแบบ ไล่ร่องอ่ะมันจะได้เยอะกว่านี้นะครับอันนี้ก็หว่านพรมเลย แถวมันค่อนข้างยาวครับก็เลย ขี้เกียจนะครับ <laughs> ขี้เกียจเป็นเหตุนี่เดี๋ยว พอได้35วันนะครับ เราก็จะทำรุ่นกบตรงนี้เอาดินจากข้างบนนี้กบลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ทำรุ่นพร้อมใส่ปุ๋ยไปพร้อมนะครับ นี่จะเห็นสังเกตว่าราก มันเดินมาไกลแล้วนะครับ นี่ รากมาเยอะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำรุ่นกบราก ตอนอายุ35วันอีกทีนะครับ พร้อมใส่สูตรบวกเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็แทกร่องแล้วก็ร่องน้ำก็จะมาอยู่ตรงกลางนะครับ ดินก็จะควักออกไปทางซ้ายทางขวานะครับ หมกหญ้าไปพร้อม ผมก็ยูเรียอย่างเดียวนะครับ 4600 ถ้าประหยัดหน่อยก็ 4000 ก็ได้ครับ หรือ 2100 ก็ได้ แต่แนะนำให้เป็น 4600 นะครับ จะดีที่สุด จะเร่งโตเร่งเขียวนะครับ หนอนไม่ค่อยมีกวนครับ ช่วงฝนตก เยอะก็จะเกลี้ยงๆอย่างนี้เลย ช่วงหน้าฝนหนอนจะไม่ค่อยมี ถ้าหน้าแล้งนะหนอนจะเยอะนะครับ ถ้ามันกิ้งมันก็จะกิ้งลงไปอยู่ในร่องแบบนี้ อันนี้ดินมันเปียกก็เลยไม่ค่อยกิ้งนะครับ นี่ครับ รากถือว่ารากดีครับ อายุ 20 วันก็หากินได้ไกลแล้ว ช่วงนี้จะเป็นดินทรายนะ มันจะค่อนข้างเหลืองนิดหน่อย เหลืองๆหน่อยนะ จะเป็นดินทราย เราก็ต้องไหนเหลืองแล้วก็ใส่ปุ๋ยหนักๆเอานะครับ เราจะใส่ทีละ3แถวนะครับ ข้างละ3แถว ไปกลับก็จะได้อยู่ประมาณ6แถวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ